สวัสดีนักเรียนชั้นป .หนึ่ง และผู้ปกครองชั้นป .หนึ่ง ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะครูต๊อบแต๊บจะมาสอนวิชาภาษาไทยในเรื่องการอ่านสะกดคำสระอีค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้คือหน้าตาของสระอีนะคะจำกันได้หรือเปล่า สระอี ออกเสียงว่าอี ทีนี้เราไปดูคำกันเลยค่ะ คำชี้แจง ให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำที่ประสมด้วยสระอี ทีนี้มาดูคำที่หนึ่ง คำที่หนึ่งนะคะ กอไก่สระอี กอไก่ทำหน้าที่เป็นพยัญชนะต้น มีสระอีข้างบน คำนี้อ่านว่า กอ อี กี อีกรอบนะคะ กอ อี กี ต่อไปคำที่สอง จอจานประสมสระอี จอจานเป็นพยัญชนะต้นประสมกับสระอี คำนี้อ่านว่า จอ อี จี อีกรอบนะคะ จอ อี จี ต่อไป คำนี้ค่ะ ดอเด็ก เป็นพยัญชนะต้นประสมกับสระอี คำนี้อ่านว่า ดอ อี ดี อีกรอบนะคะ ดอ อี ดี ต่อไป ตอเต่าเป็นพยัญชนะต้นประสมกับสระอี คำนี้อ่านว่า ตอ อี ตี อีกรอบนะคะ ตอ อี ตี ต่อไปคำนี้ค่ะ บอใบไม้เป็นพยัญชนะต้น ประสมกับสระอีคำนี้อ่านว่า บอ อี บี บอ อี บี ต่อไป ปอปลา เป็นพยัญชนะต้น ประสมกับสระอี คำนี้อ่านว่า ปอ อี ปี ปอ อี ปี ต่อไป ออ่าง เป็นพยัญชนะต้น ประสมกับสระอี คำนี้อ่านว่า อ อี อี อ อี อี ต่อไป คำนี้ ขอไข่ ประสมสระอี อ่านว่า ขอ อี ขี ขอ อี ขี ต่อไป งองู ประสมสระอี อ่านว่า งอ อี งี งอ อี งี คำต่อไปค่ะ มอม้า เป็นพยัญชนะต้น ประสมกับสระอี อ่านว่า มอ อี มี มอ อี มี ต่อไปนะคะ เป็นคำสระอี แต่เป็นคำสองพยางค์นะคะ คำชี้แจงให้นักเรียนฝึกอ่านหลายๆรอบให้คล่อง เรามาเริ่มกันเลยนะคะ นี่คือพยางค์ที่หนึ่งคุณครูจะขีดเส้นแบ่งตรงกลางเอาไว้นะคะ ระหว่างพยางค์ที่หนึ่งกับพยางค์ที่สอง คำที่หนึ่งคือคำนี้ คำว่าฝาชี ฝอ อา ฝา ชอ อี ชี ฝา ชี อีกรอบนะคะ ฝอ อา ฝา ชอ อี ชี ฝา ชี ต่อไป เป็นคำสองพยางค์ นี่ ขีดเส้นแบ่งไว้เลย คำนี้อ่านว่า มีงา พยางค์ที่หนึ่งก็คือ มอ อี มี พยางค์ที่สอง งอ อางา รวมเป็นคำว่า มี งา มอ อี มี งอ อางา มี งา ต่อไป คำที่สาม คำว่า ทาสี ทอ อา ทา สอ อี สี ทาสี ทอ อา ทา สอ อี สี ทาสี ต่อไปค่ะ คำนี้อ่านว่า กีลา กอ อี กี ลอ อา ลา กีลา ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือตัวลอจุฬา อ่านออกเสียงลอนะคะ อ่านออกเสียงลอเหมือนลอลิงเลยนะคะ อ่ะอีกรอบหนึ่งกอ อี กี ลอ อา ลา กีลา ต่อไป คำนี้ สอ อี สี ดอ อา ดา สีดา สอ อี สี ดอ อา ดา สีดา คำต่อไป คอ อา คา วอ อี วี คา วี คอ อา คา วอ อี วี คา วี คำนี้อ่านว่ามีนานะคะ มอ อี มี นอ อา นา มีนา มอ อี มี นอ อา นา มีนา ต่อไป ตาดี ตอ อา ตา ดอ อี ดี ตา ดี ตอ อา ตา ดอ อี ดี ตา ดี คำนี้อ่านว่ามีกา มอ อี มี กอ อากา มีกา มอ อี มี กอ อากา มีกา ต่อไปคำว่า ยา ดี ยอ อา ยา ดอ อี ดี ยา ดี ยอ อา ยา ดอ อี ดี ยา ดี คำนี้อ่านว่า อีกา อ อี อี กอ อากา อีกา อ อี อี กอ อากา อีกา ต่อไปคำสุดท้ายคำนี้ อ่านว่า นาที นอ อานา ทอ อี ที นาที นอ อานา ทอ อี ที นาที ถามทบทวนอีกรอบนึงค่ะ ว่าคุณครูขีดเส้นแบ่งตรงนี้ไว้ทำไม คุณครูพาขีด ขีดขีดตรงเนี้ยเนี่ยขีดไว้ทำไมคะ คุณครูขีดไว้เพื่อให้รู้ว่าคำคำนี้เป็นคำสองพยางค์แล้วคุณครูก็ขีดแบ่งเป็นพยางค์ไว้ให้ เวลาสะกดเราก็สะกดเป็นเป็นพยางค์เป็นพยางค์ไป นะคะ อ่ะทีนี้เสร็จแล้วเรามาอ่านรวมเป็นคำ พร้อมๆกันนะคะ ฝาชี ฝาชี มีงา มีงา ทาสี ทาสี กีฬา กีฬา ไป บรรทัดที่สอง สีดา สีดา อ่านคำละสองครั้งนะคะ ต่อไป คาวี คาวี มีนา มีนา คำนี้อ่านว่าตาดี ตาดี ต่อไปบรรทัดสุดท้าย คำนี้อ่านว่ามีกา มีกา ยาดี ยาดี อีกา อีกา สุดท้ายแล้วค่ะคำว่า นาที นาที ต่อไปดูดีกว่า อ๋อ ยังมีอีก โห นึกว่าหมดแล้ว ต่อไปค่ะคำว่า ขีดสามี เอาขีดแบ่งเหมือนเดิม สออาสา มออีมี สามี สออาสา มออีมี สามี ต่อไปค่ะ อ่า อันนี้เลขอะไรเอ่ย จำได้ไหม เราทบทวนเรื่องตัวเลขกันไปแล้ว อันนี้คือเลขสองไทยนะคะ เลขสองไทย ก็แบ่งขีดพยางค์ไว้ สอง รวมกับปอปลาสระอี อ่านว่า สอง ปี สอง ปี ต่อไป ตี ขา ตออีตี ขออาขา ตี ขา ต่อไปนะคะ คำว่า มาลี มออามา ลออีลี มาลี อ่า มาคำนี้บ้าง ผอพึ่งกับสระอี อ่านว่า ผออี ผี เนี่ย เห็นภาพไหมคะ เห็นภาพผีน่ากลัวมากเลย ผออีผี ต่อไป คำนี้ เห็นภาพแล้ว คิดว่าน่าจะเป็นคำว่าอะไรเอ่ย คำนี้อ่านว่า ทีวี นะ ทออีที วออีวี ทีวี ส่วนคำนี้คือคำว่า กีฬา กออีกี ลออาลา กีฬา เดี๋ยวมาทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะ ทีนี้อ่านเป็นคำเลย คำนี้อ่านว่า สามี สามี อ่านสองครั้งเหมือนเดิม สอง ปี สอง ปี ต่อไป ตี ขา ตี ขา ต่อไป มาลี มาลี บรรทัดสุดท้ายของเรา ผี ผี ต่อไป ทีวี ทีวี และคำสุดท้ายของหน้านี้ กีฬา กีฬา โอเค เมื่ออ่านจบแล้วนะคะ ภาพสามภาพเนี้ย นักเรียนสามารถเติมสีสันให้มันได้เลยนะคะ ตามความชอบของเราเลย ต่อไป มาดูวิธีการเขียนสระอีกันค่ะ คำชี้แจงคือ ให้นักเรียนฝึกอ่านและฝึกเขียนสระอี ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้นะคะ คือสระอี เขาบอกวิธีการเขียนเอาไว้นะคะ สระอีก็คือ วิธีที่หนึ่ง ลากเส้นตรงบึ๊บ จากนั้นวิธีสองโค้งสามขีดตรงขึ้นไป นี่คือการเขียนสระอี พอเราฝึกเขียนเสร็จแล้วเราก็มาฝึกอ่านนะคะ นักเรียนเห็นคำนี้ไหมเนี่ยคำเหล่านี้ นำคำข้างบนนี้นะคะ มาเขียนข้างล่าง ตรงที่มันเป็นสีจืดๆนะคะ เขียนทับลงไปเลยนะคะ เขียนเสร็จก็ฝึกอ่าน อันนี้เหมือนกัน เขียนเสร็จแล้วก็ฝึกอ่านนะคะ อ่าเสร็จแล้วไปดูหน้าต่อไป อันนี้คือใบงานของเรานะคะคำชี้แจง ให้เขียนคำที่ประสมด้วยสระอี เขียนคำที่ประสมด้วยสระอีคำว่าอะไรก็ได้ที่มีสระอีนะคะจะเป็นคำหนึ่งพยางค์ เหมือนคำนี้ก็ได้เนี่ย มอม้าสระอีอ่านว่ามี แบบแบบนี้ก็ได้นะคะหรือจะเป็นคำสองพยางค์เช่นคำว่า ทีวีก็ได้เขียนทับลงไปเลย นี่แบบนี้เป็นต้นนะคะอันนี้คือตัวอย่าง ทำเสร็จแล้ว ครบทุกคำแล้วนะคะนักเรียนก็ฝึกอ่านคำที่นักเรียนเขียนนะคะ แล้วก็ พอเรียนสระอีเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมกลับไปทบทวนคำที่ประสมด้วยสระอานะคะ คลิปวิดีโอการสอนนี้นะคะสามารถเปิดดูซ้ำๆได้หลายรอบนะคะ ดูแล้วก็ฝึกอ่านไปด้วยนะคะ อ่ะและทีนี้ พอเรียนจบแล้วคุณครูก็มีเพลงสนุกๆมาฝากนักเรียนเหมือนเดิม วันนี้ก็จะเป็นเพลงเกี่ยวกับสระอี พร้อมแล้วไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
คำอีมีมากมายนี้มีดีปีตีสี่สระอีนี่นะสนุกนักหนาลอยไปลอยมา ดูดูดูคำอีดูดูดูคำอีสระอีอยู่ที่ไหนปอปลาต่อเต่าอยู่ล่างสระอี ปีตีมีสระอี ปีตีมีสระอีฟังนี่สิสระอีเสียงยาวฟังนี่สิสระอีเสียงยาว คำอีมีเพื่อนมากมายอ๋อนั่นไงตัวสะกดสระอีงามงดต่างไม่ละลดเดินตามกันมา ดูดูดูคำอี ดูดูดูคำอีฉีกและปีกใช่ไหมมีตัวกอไก่เป็นเพื่อนตามมา จีนปีนมีสระอี จีนปีนมีสระอีฟังนี่สิสระอีเสียงยาวฟังนี่สิสระอีเสียงยาว